ฟังข่าวนี้แล้วก็น่าอิจฉาเช่นเดียวกันนะคะ กับความรักของหนุ่มปั้นจั่น ปรมะนั่นเองที่ตอนนี้ก็ยอมรับว่าแฮปปี้สุดๆ กับแฟนสาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น และบอกเลยนะคะว่าอายุที่ห่างกัน 13 ปีนั้นไม่ใช่ปัญหาเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ใครที่ติดตามปั้นจั่นในโซเชียลนะคะ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่เปิดตัวแฟนสาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น อย่างน้องมิชิมะริสะก็ดูสดใสขึ้นมาก โดยปั้นจั่นบอกว่ารักครั้งนี้เป็นไปอย่างเรียบง่าย สบายๆ และราบรื่น ล่าสุดก็มีโอกาสพาน้องไปเจอคุณแม่มาแล้วด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของวัยที่ห่างกัน 13 ปีนั้น ปั้นจั่นบอกว่าไม่เป็นปัญหาเลย เพราะว่าคุยกันด้วยความเข้าใจมากกว่า เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของปั้นจั่นกันค่ะ
ที่จริงมันเป็นครั้งแรกที่พยายามหาคนที่แตกต่างจากไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เพราะว่า ในระยะเวลาที่เราโตขึ้นมาเราก็ลองมารู้จักคนมาหลายแบบ เจอคนมาหลายแบบ คนที่เหมือนกันที่สุดก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่อยู่กับเราไปด้วยกันได้นานที่สุดอะไรเงี้ย ฉะนั้นผมว่ามันไม่เกี่ยวกันฮะมันคือการยอมรับในกันและกันในช่วงเวลานั้น เวลาของเราเหมาะกับเวลาของเขาไหมเวลาของเขาเหมาะกับเวลาของเราไหมตอนนี้ เขาเข้าใจ position ผมว่าผมทำงาน ผมทุ่มเทให้กับกีฬานะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเข้าใจมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ผมว่าอายุไม่ได้อุปสรรคหรอก เดี๋ยวนี้มันแล้วแต่ความเข้าใจอ่ะ เขาไม่ได้ concern เรื่องรูปลักษณ์ เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเรา หัวฟูตัวดำอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเราเป็นอะไรก็ได้ ใช่คือ support ในสิ่งที่เรา ความฝันเรา ฉะนั้นมันก็พอเขาให้มาเราก็ support ในสิ่งที่ความฝันของเขาเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ไปเรียนต่อละแล้วมันก็อันนั้นมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์อีกขั้นนึงว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย